สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ ใครเปิดมาเจอไลฟ์นี้พอดีขอให้ได้รับคำทำนายดีๆ ได้รับคำตอบดีๆนะคะ วันนี้ใบเตยมาในหัวข้อโชคดีดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าโชคดีดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ จะมีความรู้สึกดีๆ จะมีข่าวใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม หรือ energy พลังงานภาพรวมของเราเป็นอย่างไรนะคะ มาเช็คกันได้เลยนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วสัญญาณชัดเจนพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เสียงชัดไหมภาพชัดหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคลิปนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใบเตยคิดค่าครูคนละแชร์นะ อย่าลืมแชร์ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ เพื่อนเรียกป๊อก สวัสดีครับหมอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ใช้ชุดนี้สำหรับนี้นะ อ่ะเรามาเริ่มกันดีกว่า มาเช็คพลังงานภาพรวมเราก่อนดีกว่าว่า ตอนนี้พลังงานเราเป็นยังไง ร่ำรวยสุขใจ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณอุ้มหรือคุณอ้ำไม่แน่ใจเนาะสวัสดีครับ ธนวัฒน์ใช่ไหมคะ ยินดีต้อนรับค่ะ แชร์คนละแชร์นะคะ เช้าวันที่มาทำไลฟ์นี้ก็คือเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก็จะเตรียมตัวไปใส่บาตรต่อเลยนะ โอ้หลังไพ่สวยงามมากๆเลยค่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไง คุณนานา คุณอ้ำสวัสดีค่ะ คุณณัฐธิดา คุณนารี ขอบคุณที่แชร์ให้นะคะ ใบแรกมาเป็นไพ่เดทเลย มีใครฝันเห็น ผีเห็นวิญญาณเห็นอะไรแปลกๆไหมคะ หรือนะคะไปในสถานที่ที่เป็นลักษณะของโรงพยาบาล วัดวาอารามนะคะ ผ่านสุเหร่าป่าช้านะคะ หรือ sixth sense ของเราสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แปลกแตกต่างออกไปที่ไม่ใช่มนุษย์นะคะ มีไหม ใครที่กำลังรู้สึกแปลกๆอยู่มีไหมคะ The Hermit นะคะ เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของแสงสว่างคำตอบปัญญาที่ตื่นรู้นะคะ เอ่อ เป็นเรื่องราวบางอย่างที่เราจะสัมผัสได้ด้วยจิตวิญญาณนะคะ หรือระดับจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เราเองเนี่ยนะคะจะมี sixth sense บางอย่างนะคะ หรือเราจะได้รับคำตอบบางอย่างนะคะ ในช่วงที่คุณนิ่งมีสมาธิ เออนะ ใครเจอใบเตยช่วงไหนลองพิมพ์เวลาไว้นะคะ คุณนานาเจอช่วง หกโมงยี่สิบเจ็ด นะคะ คุณอะไรคะเนี่ย อ่านชื่อไม่ถูก หกโมงยี่สิบแปด นี่สองใบแรกเป็นเรื่องของจิตวิญญาณระดับลึกนะคะ จิตใต้สำนึก แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อพลังงานลึกลับนะคะ ไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาค่ะ ก็เป็นเรื่องของความแข็งแกร่งในเรื่องของอารมณ์แล้วก็จิตใจนะคะ ถึงจะมีอะไรพัดผ่านเข้ามาตัวคุณเองก็ยังเป็นบุคคลที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งเสมอนะคะ เป็น energy ของคนที่ตื่นรู้แล้วก็พึ่งพาพึ่งพิงอาศัยความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่เอาความรู้สึกของตัวเองไปผูกไว้กับใครนะคะ ยึดมั่นในความถูกต้อง ยึดมั่นในความดีงาม มองโลกตามความเป็นจริง มองโลกด้วยความเข้าใจ เห็นแก่นแท้ของชีวิตนะคะ สุขหรือทุกข์คุณรับผิดชอบชีวิตของคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่ผลักภาระของคุณไปให้ใครทั้งนั้นนะคะ แล้วตัวคุณเองนะคะ ก็อยู่ในจุดที่กำลังสร้างฐานชีวิตให้มันมั่นคงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ คุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ ถ้าคุณกำลังเป็นบุคคลในลักษณะนี้อยู่ แสดงว่าเราบุญสัมพันธ์กัน แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับคุณนะคะ เรามาดูกันค่ะ โชคดีดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรคะ ไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่จะถูกปลุกให้ตื่นนะคะ เจ้ากระรอกน้อยที่นอนหลับไหลอยู่ตรงนี้ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะปลุกให้กระรอกน้อยตัวนี้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลนะคะ พลังจิตพลังใจบางอย่างที่ยังหลับไหลอยู่จะถูกปลุกให้ตื่นอีกครั้งนะคะ พี่นกฮูกมาพร้อมกับกุญแจวิเศษนะคะ นั่นเป็นสัญลักษณ์ของการปลดล็อก เป็นสัญลักษณ์ของการเคลียร์นะคะ หรือแม้แต่การสะสางเรื่องต่างๆในชีวิตของคุณนะคะ โชคดีดีๆในที่นี้มันไม่ได้เป็นลักษณะของลาภลอยก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามา แต่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณของคุณที่ได้รับการพัฒนารวมถึงจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ มันไปดึงดูดเอาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อะไรที่คุณยังไม่ได้รับการปลดล็อกในชีวิตนะคะ จะมีการปลดล็อกเกิดขึ้น ตัวคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้น จะรู้สึกดีกับตัวเองมากยิ่งขึ้น จะรู้สึกใจมันเหมือนอยากจะไปทางธรรม หรือนะคะ เราเองจะรู้สึกว่า ช่วงนี้เราอยากจะนั่งสมาธิสวดมนต์ หรืออยากจะพัฒนาตัวเองในเรื่องของจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ หรือใครที่ไปขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้พระนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์นั้น อืม ได้กุญแจที่สำคัญมาปลดล็อกชีวิตนะคะ คุณจะเด็ดขาดชัดเจนกับชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น คำไหนคำนั้นนะคะ ถูกต้องมาก่อนถูกใจ นะ มีการโยกย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลงพลังงานบางอย่างนะคะ ถ้าเคยมีพลังงานลบ ก็จะถูกพัดผ่านพลังงานลบนั้นออกไปนะคะ เข้ามาแทนที่ด้วย vibration ที่มันอยู่ในระดับที่สูงขึ้นไปนะคะ energy พลังงานอยู่ในจุดที่สูงหรือเหนือกว่าระดับเดิมนั่นเองนะคะ นะ อ่ะดูต่อนะ Wheel of Fortune วันนี้ไพ่เมเจอร์ขึ้นมาเยอะมากนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยเป็นพลังงานที่ค่อนข้างหนักแน่นนะคะ วันนี้หนักแน่น เน้นๆเลยนะคะ ไม่ได้เลาะและไม่ได้อยู่ในจุดที่อ่อนแอนะ ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะ ความคาดหวังของคุณ ไม่ว่าคุณจะคาดหวังเรื่องใด คาดหวังเรื่องอะไร คุณจะประสบความสำเร็จได้ ไม่ยากเกินความพยายาม ไม่ยากเกินความสามารถของคุณแน่นอนนะคะ ใบต่อมาเป็นไพ่ The Magician เน้นๆจริงๆนะ ขึ้นมาเป็นไพ่เมเจอร์เน้นๆ แล้วเป็นไพ่ที่ให้ความหมายในด้านดีทุกใบด้วยนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะ ไพ่เจ็ดสิบแปดใบที่เราเปิดมานะคะ แม้กระทั่งการดูพื้นดวงจากไพ่สิบใบเป็นเซติครอสนะคะ ถ้าไพ่เมเจอร์ขึ้นมานะคะ เกินห้าใบนั่นแสดงว่าคุณมีอำนาจมีพลังงานภายในในตัวเอง คุณสามารถลิขิตชีวิตของคุณเองได้ เพราะว่าหนึ่งอย่างที่ใบเตยบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปคุณไม่เคยผลักภาระของคุณให้คนอื่น คุณรับผิดชอบชีวิตของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มันเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โชคดี ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องในหลายๆด้านนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ คำพูดคำจาวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ จะสังเกตเลยนะคะ คนที่มี vibration สูงๆ หรืออยู่ในระดับพลังงานที่ดีอยู่แล้วนะคะ คำพูดจะศักดิ์สิทธิ์ คำพูดจะมีน้ำหนักมาก พูดอะไรได้แบบนั้น พูดอะไรเป็นไปตามนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่เราพูดออกมาจึงสำคัญมากๆนะคะ ในแต่ละวันในแต่ละครั้งที่เราเอ่ยอะไรออกมาพูดอะไรออกมา มันศักดิ์สิทธิ์นะคะ นั่นแสดงว่าระดับพลังงานที่สูงขึ้นของเราเนี่ยนะคะ หรือระดับ vibration ที่มันเป็นตัวตนของเราณปัจจุบันนี้เนี่ย มันดีแล้วนะคะ วันนี้ไพ่ไม่ได้เตือนอะไรเป็นพิเศษนะ ไพ่ไม่ได้เตือนอะไรเป็นพิเศษ ไพ่ไม่ได้บอกอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าอำนาจหรือพลังการตัดสินใจนะคะ หรือคุณมีเจตจำนงที่อิสระอยู่แล้วในการเลือกในการตัดสินใจ โชคดีคุณสามารถกำหนดเองสร้างเองได้ คุณอยากจะเป็นคนโชคดีเรื่องอะไร คุณอยากจะเป็นคนโชคดีด้านไหน ด้านการเงิน ด้านการงาน ด้านความรัก ก็พูดกับตัวเองบ่อยๆ คิดกับตัวเองซ้ำๆ พูดกับตัวเองบ่อยๆ นะคะ แล้วคุณจะได้เป็นคนที่คุณอยากจะเป็นนั่นเองนะคะ วันนี้จะไม่เปิดไพ่ชุดอื่นต่อ เพราะว่าไพ่ชุดนี้ดีมากค่ะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้ในวันนี้นะคะ หรือเข้ามาเจอไลฟ์สดในวันนี้นะคะ บุญสัมพันธ์กันแน่นอนและไพ่ major ขึ้นมามากกว่าห้าใบ บอกเลยว่า เน้นๆจริงๆนะคะ อะไรที่คุณคาดหวังคุณสำเร็จได้ คุณสมหวังได้ ไม่เกินความสามารถไม่เกินความพยายามของคุณนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีแล้วนะคะ เราจะเจอกันอีกทีก็คือคลิปก่อนเที่ยงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาชมเข้ามาฟังกันเยอะๆ อยากจะให้ใบเตยทำหัวข้อแนวไหน ก็เปิดมาฟังได้นะคะ หรือคุณอยากจะให้ทำ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ ก็ request หรือขอกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้ลองทำหัวข้อใหม่ๆให้คุณฟังด้วยนะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคลิปฉบับเต็มฉบับยาวนะคะ ใครอยากฟังเนื้อๆนะคะ ก็ไปฟังได้ในช่องทางสีแดงนะคะ หรือฟังฉบับสั้นๆก็ฟังได้ช่องทางสีฟ้าแล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ย plan จะไปทำบุญสังฆทาน แล้วก็ plan จะไป ทำบุญถวายหนังสือสวดมนต์ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันด้วยนะคะ ก็มีพี่ๆบางท่านที่สมทบมาทำบุญสังฆทานเรียบร้อยพร้อมกับหนังสือสวดมนต์เนาะ ส่วนทำบุญโรงทานก็บุญสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เกิด เกิดเป็นความสุขขึ้นในใจเนาะ แล้วก็เช้านี้นะคะ จะเตรียมตัวใส่บาตรพร้อมกับสวดมนต์นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันค่ะ อะไรที่มันเป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้ว ก็รักษาระดับพลังงานนั้นเอาไว้ให้ดีนะคะ เราจะได้เจอแต่เรื่องราวดีๆ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ส่งพลังงานดีๆให้กับคุณประมาณนี้นะคะ พิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์สิบ สิบ สิบนะคะ เราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้า ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ ใครจะทำบุญสังฆทานประจำเดือนมกราคมก็ยังทันอยู่นะคะ ก็ รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะทำบุญตามกำลังศรัทธาก็ได้นะคะ หรือคุณจะทำแยกเป็นสังฆทานส่วนตัวของคุณเลยก็ได้ เดี๋ยวใบเตยจะเอาไปถวายให้นะคะ โอเค วันนี้ลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามาฟังจนจบคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ